ทุกคนรู้จักริกสตาร์ดัส ร็อคสตาร์ระดับโลกใช่ไหมครับ คนที่แต่งเพลงฮิตติดชาร์ตทุกเพลงน่ะ ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง สมัยเรียนมัธยม ริกน่ะตัวแสบเลย จำได้เลย ตอนนั้นผมอยู่ห้องเดียวกับริก ชื่อจริงเขาคือวิทยานะ ตอนนั้นวิทยานี่แหละ ตัวปัญหาประจำโรงเรียนเลย โดดเรียนเป็นว่าเล่น ก่อเรื่องทุกวัน อาจารย์ปวดหัวกันหมด วิทยา นี่เธอไปทำอะไรมาอีกเนี่ย อาจารย์ฝ่ายปกครองตะโกนลั่น ก็แค่ตกแต่งห้องน้ำโรงเรียนใหม่นิดหน่อยครับอาจารย์ วิทยาตอบหน้าตาเฉย วันหนึ่งวิทยาโดดเรียนไปเล่นกีตาร์ที่ห้องดนตรีของโรงเรียน แล้วดันไปเจออาจารย์สอนดนตรีเข้า อาจารย์ฟังวิทยาเล่นแล้วถึงกับอึ้ง นี่เธอมีพรสวรรค์นะวิทยา ทำไมไม่เอาเวลาไปฝึกซ้อม จากวันนั้นวิทยาเปลี่ยนไป เขาเริ่มตั้งใจเรียนดนตรี ฝึกซ้อมอย่างหนัก จนในที่สุดก็ค้นพบสิ่งที่ตัวเองรักและเก่งที่สุด นั่นก็คือดนตรีนั่นเอง ใครจะไปคิดล่ะว่านักเรียนเกเรที่ชอบก่อเรื่องจะกลายมาเป็นร็อคสตาร์ชื่อดังระดับโลกได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าตัดสินใครจากภายนอก เพราะบางทีดาวอาจจะซ่อนอยู่ในดินก็ได้ครับ